สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็น ดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น ธนูนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่สามถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการได้เจอ เพื่อนมากขึ้นออกงานสังคมนะคะ การเฉลิมฉลองเนาะ ไพ่ Justice นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนละเอียด รอบคอบมากขึ้นเนาะ การตัดสินนะคะ การตัดสินใจอย่างถูกต้อง หรือในเรื่องของเอกสาร เนาะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ นะ อ่ะ ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารอยู่คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะสำเร็จนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางตามที่ตั้งใจเอาไว้เนาะ เกณฑ์เดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้คุณมีความสุขกับเพื่อนกับสังคมกับคนรอบข้างนะคะ พลังงานของความสุขนะ ไพ่สามถ้วย แล้วก็ ไพ่ใบนี้ก็คือการเดินทางความกล้าหาญนะคะ ชัยชนะเนาะ เป็นคนที่แข็งแกร่ง ดูมีพลังนะคะ ในช่วงนี้เนาะ มีจิตใจที่ฮึกเหิมนะคะ ไม่อ่อนแอเนาะ มาดูความรักค่ะ ชาวธนูเป็นอย่างไรคะ ความรักของคุณ ไพ่เจ็ดเหรียญ ไนท์ถือคทานะคะ เด็กถือถ้วย พลังงานของ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มองว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้ หรือว่า อ่ะ คบคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มเติบ เติบโตไปเรื่อยๆนะ มีการ ปรับจูนเข้าหากันนะคะ มีการ ประคับประคองนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้เออไปต่อได้นะ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่เนาะ แล้วก็ เอ่อ เป็นพลังงานของ อืม ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนแหละ แต่ว่า ความสัมพันธ์มันเห็น เห็นการเติบโตขึ้นน่ะนะ เนี่ย ไพ่เจ็ดเหรียญ อืม ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเติบโตมาได้ เรื่อยๆนะคะ ต่อให้ยังไม่มีสถานะยังไม่ได้ชัดเจนในช่วงเวลานี้เนาะ อืม เดี๋ยวขอดูไพ่เจ็ดเหรียญก่อน หรือว่าคุณรอ คุณรอให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตก็ได้นะคะนะ มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะว่าตอนนี้นกมองว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะเนาะ ไพ่หนึ่งดาบ พลังงานธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีคนที่ยังแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีความสุขกับชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ ยัง มีตัวเลือกทางเลือกอยู่ก็ได้นะคะ ยังสบายๆในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้ ขอดูพลังงานของเขานะคะ ชาวธนู พลังงานของเขา เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหาเยอะนะ คนคนนี้ เออ พลังงานของเขาเป็นยังไงคะ พลังงานของเขาเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นชาวราศีเมษได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ไพ่ห้าถ้วย เขาเป็นคนที่ดูแบบ มีวุฒิภาวะนะคะ มีความมั่นคง มีความภูมิฐานเนาะ คือตัวเขาเองอ่ะเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมานะ นกมองว่าการที่เขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะๆเนี่ยอาจจะเพราะ แบบนี้ด้วยก็ได้ หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ชัดเจนในช่วงเวลานี้นะ เขาอาจจะยังอยากจะเลือกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณพิเศษนะ คุณสำคัญนะคะ นกมองว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ ก็เยอะมากๆเหมือนกัน คุณทำให้เขาเนี่ยนะ อยากจะกระตือรือร้นนะคะ อยากที่จะลองเปิดใจในความสัมพันธ์นี้ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากแบบเป็นพิเศษอะ เออ นะ แบบที่เขาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานชาวธนูได้เหมือนกันนะ ธาตุไฟขึ้นมานะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร พ่อไม้แม่ไม้ชาวต่างชาตินะคะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเมืองเนาะ เขามีความหวงแหน เขามีความหึงหวงคุณด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ฮอตนะคะ มีเสน่ห์ วางตัวดีนะคะ คุณดึงดูดใจเขามากๆนะ คุณทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะ แอคชั่นในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาอาจจะไม่ค่อยทำอะไรด้วยกันทั้งคู่นะ เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะ อ่า เป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ แต่เขาอะ จะทำนะคะ คุณไปกระตุ้นเขานะคะ คุณไปเปิดใจเขาได้ คุณทำให้เขาหวั่นไหวนะ เขาหลงคุณหนักมากในเวลานี้ ไพ่สองถ้วย เขาคิดว่าคุณใช่แล้วแหละนะ เป็นคนที่แบบ เข้ากันได้ดี เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาอยากจะ คบหาเป็นแฟนนะคะ เป็นคนที่เขาอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของเขา เนาะ ไพ่สิบถ้วยอ่ะ เขาคิดถึงการแต่งงานนะคะ ในช่วงเวลานี้ คิดถึงการที่อยากจะสร้างครอบครัว อืม จากคนที่อาจจะไม่ได้คิด เรื่องนี้เลยนะ ในเรื่องของการที่ อยากจะซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาดูซิว่า action ของเขาค่ะ action ของเขาจะยังไงคะชาวธนู ไพ่ Knight ถือเหรียญนะคะ คนไกลได้นะคะ คนที่แบบ ดูเหมือนจะช้าเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่ไม่รีบไม่ร้อน action ของเขานกมองว่าเขาจะกล้าหาญมากขึ้นนะ จากคนที่เคยพังนะคะ เคยแตกสลายในเรื่องของความรัก คนที่กลัวนะคะ คนที่คิดมากกังวล ในเรื่องของความรักไม่ไว้วางใจใคร ไม่กล้าที่จะชัดเจน ไม่กล้าที่จะผูกมัดนะคะ เพราะว่าเขากลัว เขากลัวที่จะต้องเสียใจอีกนะคะ แต่นะคะ พลังงานก็ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ นั่นหมายความว่าเขาจะกล้าหาญมากขึ้นนะ เขาจะ action มากขึ้น เขาจะสู้กับความกลัวของเขาได้ เขาจะเดินหน้านะคะ ไพ่ Knight of Wands ก็เป็นอะไรที่แบบ โอ้ เขาพุ่งแรงมากอะนะ เพื่อความสัมพันธ์นี้ เขาไม่กลัวกับอะไรอีกแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะโสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วแบบ ก็ไม่มีใครอะที่จะมาเป็น เอ่อ เนี่ย ไพ่ The Sun ให้เขาได้อะ เนี่ย พลังงานของเขานะ เศร้าๆเหงาๆนะคะ สีไพ่ก็ดูแบบ ยังไง อึมครึมนะ แต่การที่เขาเจอคุณเนี่ยนะคะ คุณทำให้โลกของเขาเนี่ยกลับมาสดใสอีกครั้ง เหมือนเขาได้เจอแล้วแหละนะ เขาได้เจอละความรัก ที่ทำให้เขาเนี่ยมีความแบบ สดใสนะคะ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณไปกระตุ้นเขานะคะ เพราะฉะนั้นนะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนนะคะ คุณจะเห็นว่า เขาแคร์คุณมากแค่ไหน เขารักคุณมากแค่ไหนนะ คุณทำให้เขากลับมา เชื่อศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งนะ คุณทำให้หัวใจของเขาเนี่ยนะ ส่องสว่างเนาะ คุณเปรียบเสมือน ดวงตะวันในใจเขาอะไรอย่างนี้เลยนะ เออ คุณเป็นความสบายใจนะ คุณเข้ามา เยียวยาจิตใจเขาเนาะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงก็ได้ ตัวคุณเองก็ได้ คนที่เขาดูดีมีเสน่ห์นะคะ บุคลิกหน้าตาดีเนาะ อ่า ชาววันอาทิตย์ได้นะคะ หรือคนที่เด็กกว่าคุณ คนที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้เหมือนกันเนี่ย คือ action ของเขานะคะ เขาอยากที่จะครอบครองคุณ เขาอยากจะเป็นเจ้าของหัวใจคุณ เขาอยากจะทำอะไรให้มันดูชัดเจนนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ ได้เข้าใจในเรื่องของความรัก ขอดูไพ่สรุปนะคะ ว่าไพ่สรุปว่ายังไง หรือไพ่จะออกมาบอกว่าอะไรนะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญเนาะ คุณและเขาเปรียบเสมือน ดิสนีย์เนาะ พรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ทำให้มาเจอกัน อืม ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ดูเป็นไปไม่ได้นะ คนที่แบบไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนะ แต่ตอนนี้นะคะ คนคนนี้ เริ่มคิดถึงการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้นะ มันมีการพัฒนาต่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะ คุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าให้ให้รอดู action จากเขานะคะ คุณจะเห็นการทุ่มเทความตั้งใจจากเขา นั่นแหละนะ นั่นเป็นสัญญาณว่าเออเนี่ยคุณได้เจอแล้วนะ คนที่เขารักคุณจริงๆ คนที่เขาอยากจะ จับมือนะคะ เดินเคียงข้างคุณไปแบบนี้ตลอดไปอ่ะ เออเนี่ยนะ คุณจะเห็นความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างมากมายเนาะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆของกันและกันได้ด้วยนะ ไพ่เดทกับไพ่สอง สองเหรียญขึ้นมาเนาะ เอออาจจะเป็นคนเก่านะ พลังงานของคนเก่าที่เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณได้ด้วย อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่าประมาณนี้เนาะ พลังงานความรักของชาวธนูในวันนี้นะคะนะ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็ตาม คนคนนี้ เขามั่นใจมากขึ้นละนะ ว่าเขาอะต้องการคุณ ว่าเขาอะอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ก่อนหน้านี้อาจจะลังเลนะคะ มามาหายหายนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับหนุ่มผมยาวก็ได้นะ เออ คนที่แบบสายสุขภาพนะ สายสุขภาพชอบความเร็วนะคะ เออ มั่นใจในตัวเองนะ เป็นคนเก่ง มีความกล้าหาญ มีความเป็นผู้นำเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับ พลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณมากๆ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ ใครสนใจอยากดูเป็นการส่วนตัวเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาบูชาสั่งซื้อกันได้นะ นกก็ไม่ค่อยได้วางตรงนี้ละ เพราะว่าบางทีเหมือนกับ ขวดมันกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็ น้ำมันจะออกมานะ เนาะ เออ ก็มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย นกก็เลยเอาไปตั้งไว้ดีกว่านะ แต่ก็มีเหมือนเดิมนะคะ สามารถที่จะสั่งบูชากันได้นะ ในเรื่องของไปช่วยเสริมในเรื่องของความรัก การงาน การเงินได้หมดเลยนะคะ อ่า ก็ขอให้เพื่อนๆนะ มีความสุขในความรัก มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ